สวัสดีครั
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
ตอนนี้อยู่กับ KruJazzนะฮะในช่วงบ่นนะ กับเทปต่อมานะฮะหลังจากที่เราไปสวนรถไฟกันมาแล้ว
ต่อไปไหน
ต่อไม่อยู่ในหลังครับ
โอ้เหรอ
เออครับ นี่อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปนิดนะ ว่าคนข้างๆนี่ใคร
ครับ
เป็นพ่อของ KruJazz
ทุยไม่ใช่ ใครวะ
ใครอะ
เอา
ผมยังไม่รู้จักเหมือนกัน
เอาแนะนำตัว
เอา ครับชื่อฮังชูนะครับที่คอยเขียนอยู่ในห้องที่ไม่มีคนเขานะครับ
โอ้โห
หยาบคาย
มันหยาบคายมากฮะว่าไม่มีคนเข้าไปดูฮะ
ไอ้ยะ
ไม่ใช่ก็คือว่าในเพจเราตอนนี้มีหลายคนจะเห็นว่ามีรีวิวนะฮะมีรีวิวตอนนี้เป็น Blast Blue นะใช่ไหมมีรีวิวอยู่นะฮะตอนนี้ออกมา2แล้ว2 part แล้ว
ผมขอคอมเมนต์นะรีวิวโคตรละเอียดเลยนะถ้าไม่ใช่คนเล่นจริงๆจะเขียนไม่ได้นะฮะ
คือตอนนี้ขออย่างนี้เนื้อความจริงผมอยากจะเขียนแบบ18บวกแต่ไอ้แจ๊ดมันห้าม
คือเราเป็นห่วงเด็กๆนะนั่งดูช่องเราแล้วเดี๋ยวมาเปิดเพจดูแล้วเจออะไร18บวก
นี่ไงฮะตอนนี้
เฮ้ยผมเน้นแบบว่าเน้นเนื้อเรื่องนะครับไม่มีภาพ
ไอ้นี่ อ๋อ
ขายให้ได้ฮะ
มันก็จะขายให้ได้นะฮะเราก็ยังพยายามจะต่อต้านเลยนะ
ก็รอดูกันต่อไปนะฮะว่าคนดูอนุญาตหรือเปล่า
แต่ก็คือน่าจะเห็นงานเขาแล้วนะออกมา 2-3 อันก็2อันละ3อันหรือ2อัน
เอ่
2อัน
สาม
3 แล้วครับ
ครึ่ง
มัน น่าสองอันครึ่งก็ได้ครับมันก็สาม
2 อันครึ่งก็ได้ครับ
ใช่ไหมเราเรียกว่า 2อันครึ่ง
คือไอ้ภาคที่สาม
เอ๊ะมันช่างกิโลขายหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่คือภาคที่สามมันเหมือนแบบว่าเอาไว้ปูแบบว่าต่อไปผมพอจะบอกว่าตัวละครถัดต่อไป
ปูไม่ได้ไปช่วยน้ำท่วมอยู่หรอ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่นายก
อ๋อนายกเหรอ
โอ้ก็คือไว้ปูเพื่อที่จะไปเนื้อหาถัดไป
เพื่อเอาไว้อธิบายในตัวละครแต่ละตัวนะครับว่า
อ๋อ
เป็นยังไงไม่งั้นเดี๋ยวผมได้ต้องมานั่งเที่ยวบอกใหม่ว่าไอ้ขีดเส้นใต้นี่นะหมายความว่าอะไรประมาณเนี้ย
ใครเป็นใครใครชอบใครใครเป็นญาติใคร
อ๋อ
น้าเขยของพี่แม่
อ๋อก็มาดูเครือญาติกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้
ครับครับควรจะเป็น
ไม่ต้องรู้หรอก
อ๋อ
อย่างนั้นนะฮะ
รู้แค่ว่ามันเป็นญาติก็พอ
อ๋อโอเคนะฮะ
ครับครับ
โอ้โหตอนอันนี้อาจจะดูว่าแปลกตานิดนึงครับบรรยากาศ
มันจะอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมฮะ
ในห้องที่เราถ่ายวันนี้นะฮะแปลกตานิดนึงเพราะว่านี่คือห้องของเขานะฮะอุ๊ยไม่ตกนี่ห้องเขานะฮะห้องเขา
เงินเต็มเลย
ครับพอดีโดนบุกรุก
ลงบุกลุกอ้าว
จะโอ้โห หยาบคาย
หยาบคายครับหยาบคาย
เราไม่ได้บุกรุกนะฮะแต่ว่าไอ้บ้านี่แดกอยู่นั่นแหละ
<laughs> อ๋อผมเป็นคนสตาร์ทแผนเองฮะว่าเราจะมาบุกห้องเขาครับ
อ๋อนี่คือคนเริ่มต้นของแนวคิดนะฮะส่วนนี้ตามน้ำครับเห็นเขาบอกจะมาก็มาซะงั้นพอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นอนโรงเรียนอีกนะฮะก็เลยเอาวะอยู่นี่ปุ๊บ
เอาไม่มีบ้านนอน
นอนโรงเรียนอีกฮะ
ใช่ครับผมก็ไม่ค่อยมีบ้านนอนฮะ
อืม
ผมมีครับมีที่นอนครับครับ โอ้โทษครับ ขอโทษครับกูไม่น่าเล่นมึงเลยฮะ
กราบตีนเลย
โอ้ยสัตว์เลย กราบตีนเอาทีนี้อัปเดตเรื่องของช่องนะฮะก็คือว่าตอนนี้คุณแดนเจอร์โค้ชเพิ่งลงล่าสุดไปกับตอนที่ 8นะฮะหลังจากที่เขาดองงานมานานกว่าหลายสัปดาห์แล้ว
ตอนที่8ครับ พอดีว่าอากาศมันเย็นมากเย็นไข่แข็งกันเลยทีเดียวนะฮะนอนกันอยู่ใต้หิมะนะฮะต้องไปติดตามดูนะฮะในตอนที่8
อ๋อครับผมก็คือเขาติดธุระนั่นเองนะ
ครับ
เขาก็เลยแบบออกงานช้านะก็คงได้ดูกันแล้วก็ ช่วงนี้คือของผมก็ยังเดี๋ยวจะออกแคสนะแต่ว่าใจเย็นนิดนึงเพราะดองงานของคนอื่นไว้อยู่แล้วเดี๋ยวจะรีบอัพโหลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะรีบออกของผมที่เอาให้จบสักทีนะกับ Dead Space แล้วก็
เอิ
Bullet Storm นะ
ร์ธกระจูเทพเป็นไงบ้างฮะตอนนี้งานเขา
นั่นแหละผมดองงานเขาไว้อยู่เนี่ยผม
อะไรนะเออศัตรูเทพ
ใช่ฮะเอิร์ธกระจูเทพครับ
เอิร์ธดิกมาสเตอร์ฮะ
เอิร์ธดิกมาสเตอร์ฮะ
เอิร์ธดิกมาสเตอร์
คือผมชอบชื่อใหม่แล้วอะ
เอิร์ธกระจูเทพนะ
ใช่
อ๋อไม่เขาชื่อเอิร์ธดิกมาสเตอร์นะเอิร์ธดิกอีกแล้วจะดิกอย่าเอ้ยกูจะกระจูเทพตลอดเลยนะ
อะ
ส่วนงานตาคนนี้ก็เดี๋ยวออกเรื่อยๆนะฮะใจเย็นๆนะคนนี้ก็ธุระเยอะเหมือนกันนะฮะงานการยุ่งเยอะแยะนะไหนจะนั่งดูเมะไหนจะเล่นเกมเฮดไหนจะ
เอ้ยไม่ใช่
เหรอ เหรอไม่ใช่งานอดิเรกมันเหรอ
จริงจริง ยุ่ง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 นี่เขายังเหลือเก็บเลเวลเกมอะไรไม่รู้นะฮะ207,000
ยุ่ง
ครั้งนะฮะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นมันเกมดิสเกีย
อ๋อ
เลเวลมันสูงสุด 9,999 แล้วก็ไปจุติโดยเก็บสะสมเลเวลที่ 207,000 ประมาณนั้น
โน
แล้วก็ตัวละคร
ได้ยินกันแล้วนะฮะ
สามารถเก็บได้อยู่ประมาณ100กว่าตัวก็นั่งทำกันไป
100 กว่าตัวนะครับตัวละ 9,999 แล้วยังได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ
แต่ยังอีกนิดนึงคือไอ้ตรงนั้นอ่ะยังเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆแต่ว่าไอ้ที่หลักจริงๆคือ item การอัปเกรด item ให้ไปถึง status 1 ล้านก็คือแบบสู้ครั้งหนึ่งปุ๊บ status ขึ้นครั้งละ5,000เริ่มจาก20,000ไป5,000ก็คือวิ่งประมาณ300กว่าครั้งอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ฟินครับฟิน
ตื่นโป๊ะ งง
จุติเลยฮะ
จุดติเลยฮะ
เอาเป็นว่าปัจจุบันก็เล่นเกมนี้มาแล้ว200กว่าชั่วโมงก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ
200
นับว่ายาวนานมากถ้าเทียบกับ Dead Space ของครูแจ๊ดนะ
คือของกูคงรวมๆแล้วคงไม่ถึง10 ชั่วโมงนะฮะ
ก็ จริงๆแล้วตามที่ผมเคยเล่นของภาคหนึ่งจนเคลียร์เนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ 12-14 ชั่วโมงครับ
12 ถึง 14 ชั่วโมงนี่200 กว่าชั่วโมง
ไม่นั่นคือเล่นแบบว่าไม่ได้เน้นไอ้ลึกอะไรมากใช่ไหมฮะ แต่ของผมเน้นแบบว่าจะพยายามให้มันเคลียร์ทุกอย่างอะไรประมาณนั้น
อ๋อเขาครอบจักรวาลนั่นเองนะฮะ
ครอบจักรวาลนั่นเอง
ก็เลยถึงได้เขียนรีวิวได้ละเอียดยิบขนาดนั้นนะฮะ
challenge วีลีนะฮะสำหรับตัว
นะฮะ สำหรับคนคนนี้นะ
ผู้เล่นนะ
โอ้โหน่ากลัวจริงๆนะฮะถ้าเล่นจุติกันขนาดนั้นเป็นแร็กนาร็อกนี่คงพระเจ้าไปแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นแร็กนาร็อกนี่คือเลเวล99แล้วก็จุติเอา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 นะฮะ
เซิร์ฟเถื่อนแล้วฮะ
ไม่
ประมาณนั้นนะ
ปัญหาไอ้เกมนั่นตรงที่สมมติว่า status เราถึงเต็มไปที่9 99 ล้าน status เต็ม99 ล้านเราก็ยังโดนคอมฆ่าตายอย่างไอ้ฮิตสองฮิตเนี่ยก็ตายแล้วครับ ในรัฐเองก็อยากตาย
สมกับความเป็นเกมญี่ปุ่น
สมบุกสมบันนะฮะ
สมบุกสมบัตินะฮะ
เป็นเกมดุเดือดจริงๆนะใครได้ยินชื่อเกมเมื่อกี้ไปก็ไปลองหาเล่นดูนะ
ดิสเกียนะดิสเกีย
ดิสเกีย
ดิสเกียซีรีส์ครับมันบ้าอย่างนั้นทุกภาค
อ๋อโอเค
ซึ่งมี character
แต่ว่าเป็นไลท์เคิร์ชมากๆเลย
น่ารักน่ารักอย่างเพนกวินนะฮะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะฮะผมยังประทับใจเพนกวินตอนเล่นในเพย์
อ๋อ
2 อยู่นะฮะ
เพนกวินนี่หมายถึงคนที่นั่งอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ
<laughs> ไม่ครับพอดีช่วงนี้ไม่เป็นไก่ไม่ได้แล้วฮะผมไม่ตั้ง
อ๋อนะ อย่าลืมนะฮะว่าตอนนี้เราอยู่ผิดที่ผิดทางด้านหลังนี้เราจะมีสภาพภูมิอากาศ
พายุจะเข้าเมื่อไหร่ฮะ
พายุจะเข้าเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้นะนี่เขายืนยันแล้วนะพรุ่งนี้
อ๋อ
ไม่ได้ยืนยันข่าวมาอย่างนั้น
พายุ อ๋อข่าวมานะครับ
พรุ่งนี้แดดจะแรง
ถึงว่าเราโห แดดแรง
มันจะแรงได้ไง
แดดแรงซะสีตกเชีย แดดแรงซะสีตกเชียตายละ
ตายแล้วโอ้
โอ้โห
ตากผ้าไว้เนี่ยสีซีดหมดเลยเนี่ย
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอน้ำท่วมอีกตัวบวมเลยเนี่ยดูดิ
เยี่ยม ตื่นโป๊ะ
เอ๊ะ นี่เราเหมือนเทปมานั่งบ่นกันจริงๆนะไม่มีเหี้ยเลยเลยนะ
ไม่มีเหี้ยเลยนะ
ไม่ได้เตรียมสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนึกจะได้ทำตัวไอ้นี่อย่างเดียวนี่แหละอย่างเดียวจริงๆ
นะครับเลยได้เกมไปอีกเกมหนึ่งนะท่านผู้ชมก็ไปลองตามกันดูนะ
เราไม่ได้เตรียมอะไรนู่นฮานามิ
ของกินเพียบอะพ็อปทั้งนั้นน่ะ
ไอ้นี่มันตลกอุปกรณ์ไง
ตลกแดกเข้าใจปะ
มันต้องมี แบ่งกูมั่งแบ่งกูมั่ง
แล้วเป็นไงบ้างฮะกับโปรเจกต์ลับตอนนี้ที่กำลังจะออก
โปรเจกต์ลับต้อง
จะปล่อยไหมครับปล่อยไหมครับ
ยังฮะยัง
โอ้โหยังนะ
โปรเจกต์ลับยังก่อนนะฮะมีแผนการอีกเยอะแยะ
ชั่วร้ายอีกแล้วใช่ไหมฮะ
นะฮะ
คือหมายถึงว่าค่ายเจ้าของห้องหมกในส้วมหรือเปล่า
ใช่ครับวันนี้ต้องตายแน่ๆวันนี้คือ
คือโป๊ะมาปล้นห้องกัน
ต่อยแน่นอนนะฮะ
ต่อยแน่นอน
ต่อยแน่นอนอ่ะมันต้องเป็นตำนานแน่ๆนะ
ต้องเป็นตำนานแน่ๆเลยโอ้โหพี่แจ๊ดหัวล้าน
จานหัวแล้ว
เดี๋ยวฮิตขึ้นมาจะลำบากเดี๋ยวมันเหมือนหน่องหัวล้านแล้วเดี๋ยวจะลำบากอย่าเล่นบ่อยๆไม่เอาแค่โดนเรียกพี่ป๋องกูก็เหนื่อยพอแล้ว
อ๋อนี่โควิดหลุดใช่
แรง เฮ้ยมึงลองดึงได้นะ โนวิกนะ
โนวิกนะ
นะฮะโอ้ตายแล้วกูแม่งเล่นซะโดนเหมือนโดนลุมเลยอ่ะ เทปนี้เหมือนโดนลุมจริงๆนะฮะรู้สึกตัวเองแบบดูทุเรศมากเลยนะฮะ
เอาปิดไหม
ไม่ได้ปิดเปิดอยู่
อ๋อเลย
อ่ะนะก็น่าจะจบกันแค่นี้กับ8นาทีกว่าๆกับ9นาทีนะ
นะครับ
กลับมาพูดเรื่องบ้าแล้วไม่รู้นะฮะคือหลักๆคือแนะนำตัวคนนี้นะ
ครับก็คือเป็นเวลาที่ช่วยกินชีวิตเราไป ใช่ไหมครับ9 นาทีฟรี
โอ้โหมันพูดสักกูรู้สึกไม่เย่เลยพูดสักกูรู้สึกแย่เลยว่าชีวิตมันเสีย9นาทีฟรีๆมากับเราเนี่ย ฮะ
คือเขาต้องเก็บเลเวลเยอะนะฮะ
อ๋อนะฮะ ก็เขาเสียเวลาการทำเลเวล 9,999 ของเขานะ โอ้เวรกรรมชีวิตจริงๆนะฮะเอาบอกชื่อให้คนดูฟังอีกครั้งฮะ
ๆครับฮังชูครับ
ฮังชูนะฮะอย่าลืม
ฮังชูนะครับ
ติดตาม
ตัวย่อเห็นนะครับ
อย่าลืมติดตามนายห้างเพ้งนะฮะลูกชิ้นนายห้างเพ้ง
ใช่ครับลูกชิ้นครับ
ไม่ใช่
เอ้ย ตึงโต๊ะ
เอาตลกไปไหนเนี่ยเอ๊ะตบมุกอีกโอเคครับผมไว้เจอเทปบ่นคราวหน้านะก็จะได้เจอผลงานเขาเรื่อยๆแล้วก็ ผลงานดองของคนนี้เรื่อยๆ <laughs> แล้วก็ผลงานของคนนี้เรื่อยๆนะฮะก็รอดูกันต่อไปนะครับก็ อาจจะมีช่วงหลังมาเนี่ยจะมีงานประหลาดๆออกมาบ้างของผมนะ มีงาน
ดีแล้วฮะดีแล้วฮะที่มีงานประหลาดประหลาดฮะ
อ๋อแจ๊จะไปแต่งแซมบ้าเหรอครับ
เชียร์อะไร
ฮะ
อะ หมายถึงกูเต้นแซมบ้าใช่ไหมครับ
เออ
โอ้กูไม่คงไม่ขนาดนั้นนะ
โอปะกังน้ำสไตล์
ดืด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 เอ้ย ชวนทุกเทปกังนำเนี่ยเอา
เพราะตรงไหน
อ๋อเป็นไงล่ะ
เอาแล้วดราม่าแล้ว
ดราม่าแล้วเยอะปิดก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราดราม่าแล้ว10
ดราม่าแล้ว
นาทีกว่าเดี๋ยวเราดราม่านะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันคราวหน้านะ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ